โอเคครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ CHOKUN Channel นะครับผม ก็สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ ก็มีเกมหาเงินเข้า wallet จะเอามาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ ซึ่งเกมที่ผมเอามารีวิวในวันนี้เนี่ยมีชื่อว่า Lucky Cube Blade นะครับผม เป็นเกมเล่นง่ายๆนะครับ เป็นเกมบนมือถือ Android เนาะ ก็ถ้าใครที่ใช้ Android อยู่แล้วก็อยากจะหาเงินเข้า wallet จากการเล่นเกมเนี่ย ก็ลองดาวน์โหลดเกมนี้ไปเล่นกันดูนะครับผมเล่นง่ายมากเลย แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยจ่ายจริงด้วยนะครับสำหรับเกมนี้เนาะก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ที่ใต้คลิปวิดีโอนะครับหลังจากที่เพื่อนๆดาวน์โหลดไปเนี่ยเพื่อนๆก็ไปผูกเบอร์ True Money Wallet ของเพื่อนๆให้เรียบร้อยนะครับซึ่งเกมเกมนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเล่นเพื่อถอนเงินเข้า wallet ได้ด้วยนะเดี๋ยวทำยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับก็ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายตัวเกมก่อนนะครับคือตัวเกมนี้เนี่ยมันจะให้เรานะครับทำการกดบล็อกที่มันมีสีเหมือนกันนะครับผมอ่ะเนี่ยแบบเนี้ยเพื่อทำการผ่านด่านไปเรื่อยๆนะครับนี่เห็นไหมก็แค่นี้เองนะครับหลังจากที่จบด่านนะครับก็จะมีวงล้อเสี่ยงโชคขึ้นมาแบบนี้นะครับจุดนี้นะครับจะเป็นจุดสำคัญในการปั๊มเงินเข้า wallet นะครับก็คือเพื่อนๆเนี่ยพยายามอย่ากดกากบาททิ้งไปนะครับเพราะว่าวงล้อตรงนี้ถ้าเกิดหมุนแล้วติดเป็นตัวเงินสีเขียวตรงนี้เนี่ยเราจะได้เงินเข้า wallet ทันทีเลยนะครับผมแต่ถ้าเป็นเพชรเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับเพชรตรงนี้ก็สามารถนำไปแลกเป็นเงินได้ภายหลังนะครับแต่ว่าถ้าจะให้ดีเนี่ยต้องหมุนได้เป็นรูปเงินสีเขียวนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะกดหมุนไปเนาะซึ่งในการจะกดหมุนแต่ละครั้งเนี่ยมันก็จะมีโฆษณามาแบบนี้ตลอดเลยนะครับโฆษณาก็จะมีตั้งแต่สิบวิยี่สิบวินะครับก็ให้เพื่อนรอสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับหลังจากที่โฆษณาจบแล้วเนี่ยวงล้อมันก็จะเริ่มหมุนนะครับผมแล้วก็จะแรนดอมออกมาว่าเราจะได้เงินหรือว่าได้เป็นเพชรนะครับผมอ่ะโอเคตอนนี้โฆษณาจบละเราก็กากบาททิ้งไปนะครับวงล้อมันก็จะหมุนอ่ะอย่างรอบนี้ผมได้เป็นเพชรนะครับก็กดรับรางวัลไปเนาะเพชรตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถนำไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินได้นะครับเพชรที่เราได้เมื่อกี้เนี่ยมันจะมีอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถกดดูได้เนาะตรงกล่องของขวัญนี่เห็นไหมก็คือเพชรที่ได้มาเมื่อกี้เนี่ยตีเป็นมูลค่าเงินประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะครับก็เก็บสะสมไปเรื่อยๆเนาะพอครบตามจำนวนเนี่ยก็สามารถมาแลกได้นะครับหรือว่าเราจะเอาเพชรมาแลกเป็นเนี่ยพวกบัตรกำนัลพวกนี้หรือว่าสินค้าเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกันนะครับผมเพชรตรงนี้ก็มีประโยชน์นะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดูอีกสักรอบแล้วกันนะครับ มาดูซิว่า หลังจากจบรอบนี้แล้วเนี่ย มันจะมีวงล้อเด้งขึ้นมาทุกรอบเลยนะครับ ก็กดดูโฆษณาไปแบบนี้เนาะ แต่โฆษณาเนี่ยมันบางทีมันอาจจะนานเนาะ เพื่อนๆก็ต้องทนดูนิดนึงนะครับ อย่างโฆษณาอันนี้เนี่ยก็ สามสิบ วิเลยนะครับ ซึ่งถ้าดูโฆษณาจบแล้วเราสุ่มได้เงินเนี่ยมันก็ถือว่าคุ้มกับการดูโฆษณาเนาะ แต่ถ้าได้เพชรเนี่ยมันจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า เพชรเนี่ยเราจะแลกออกมาเป็นเงินได้เนี่ยก็ต่อเมื่อเราต้องล็อกอินเกมให้ครบประมาณ สิบสอง วันนะครับ แต่ถ้าเป็นเงินเนี่ยเราสามารถกดสั่งถอนแล้วก็รอประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีเงินก็จะเข้าแอป True Wallet ของเราทันทีเลยนะครับผม อ่ะ โอเคมา เดี๋ยวรอบนี้เรามาลุ้นกันว่าจะได้อะไร อืม ได้เพชรอีกแล้ว โอเค ไม่เป็นไรนะครับ เนี่ยก็เป็นประมาณนี้เนาะ ในส่วนของวิธีการปั๊มเงินเข้า wallet นะครับ ส่วนทีนี้เดี๋ยวเรามาดูหมวดข้างบนตรงนี้กันนะครับ มันจะมีอยู่ สาม เมนูเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละเมนูคืออะไรนะครับ เริ่มที่รูปกล่องของขวัญตรงนี้ก่อนนะครับ กล่องของขวัญตรงนี้เนี่ยเป็นเงินนะครับที่เขาจะแจกให้เรานะครับจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะเป็นเจ้าของได้โดยไม่ต้องเชิญเพื่อนนะครับ เพียงแค่เพื่อนๆเนี่ยทำการทำภารกิจแต่ละวันเนี่ยมันจะมีอยู่ เจ็ด วันนะครับ เนี่ยจะต้องทำภารกิจให้ครบ เจ็ด วันนะครับ ในแต่ละวันเนี่ยมันก็จะมีภารกิจแตกต่างกันออกไปเนาะ อย่างเช่นวันแรกวันนี้เนี่ยเขาคือให้เราผ่านไปถึงด่าน ห้า แล้วก็ดูโฆษณา สิบห้า โฆษณานะครับ ซึ่งเราสามารถดู ด่านของเราได้ที่ตรงนี้เนาะว่าเราอยู่เลเวลเท่าไหร่แล้วนะครับผม อ่านี่เราก็เล่นไปเรื่อยๆแบบนี้เลยเนาะ ตัวเกมเนี่ยถือว่าเล่นง่ายแล้วก็เล่นเพลินสนุกเลยนะครับ ถ้าใครที่มีเวลาว่างเนี่ยก็ลองมาเล่นกันดูนะสำหรับเกมนี้นะครับ อ่ะเนี่ยหลังจากจบแต่ละด่านเนี่ยมันจะมีโฆษณาขึ้นมาตลอดเลยนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆก็จะต้องทนเอานิดนึงเนาะ เพราะว่าแอปนี้เนี่ยมันเป็นแอปฟรีนะครับผม แล้วก็สามารถหาเงินเข้า wallet ให้กับเราได้เนาะ บางทีเนี่ยเขาก็อาจจะมีโฆษณาสปอนเซอร์ของเขาบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวทีนี้เรามาดูหมวดถัดไปกันนะครับ ก็คือหมวดที่อยู่ตรงข้างๆของขวัญตรงนี้นะครับ อ่ะ ลองกดเข้าไปดูนะ หมวดนี้จะเป็นหมวดของการเชิญเพื่อนนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะกดเชิญสีเหลืองๆตรงนี้นะครับ เพื่อนำลิงก์เนี่ยไปเชิญเพื่อนได้นะ อ่ะ นี่กดมาแบบนี้ปุ๊บ มันก็จะมีลิงก์ให้เราเอาไปเชิญเพื่อนนะครับ ซึ่งถ้าเราเชิญเพื่อนเนี่ยเราก็จะได้รับ หนึ่งจุดห้า บาททันทีนะครับผม อ่ะ ยิ่งเชิญมากก็ยิ่งได้มากนะครับผม สำหรับแอปนี้เนาะ ก็ลองนำไปเชิญเพื่อนกันดูได้นะครับ สำหรับใครที่เป็นสายเชิญเพื่อนก็ลองไปทำกันดูนะ แล้วก็ในส่วนสุดท้ายนะครับ ตรงนี้ที่เป็นรูปเงินตรงนี้นะ อ่ะ ลองกดเข้ามาดูนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นยอดเงินที่เราสามารถเข้ามากดเคลมหรือว่ากดถอนได้ทุกวันนะ อย่างเช่นอันนี้เนี่ยผมก็สามารถที่จะกดถอนเงินนะครับ มันก็จะขึ้นหมายเลขบัญชี หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ของ True Money Wallet ที่ผมผูกไว้ตอนแรกเนาะ เราก็สามารถที่จะกดถอนเงินได้เลยนะครับ โอเค หลังจากที่เราถอนเงินไปเสร็จนะครับผม มันก็อยู่ในกระบวนการของเขาละ ทีนี้เราก็รออย่างเดียวนะครับ รอจนกว่ายอดมันจะเข้านะ นี่เราสามารถมาดูบันทึกตรงนี้ได้นะครับผม ก็ยอดที่ผมถอนไปยอดแรกก็ชำระเงินเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็อันนี้รออีกหนึ่งยอดเนาะ ใช้เวลาไม่นานนะครับ ประมาณ สามถึงห้า นาทีเงินก็เข้ากระเป๋าเราละ เราสามารถไปเช็คได้ในแอป True Money Wallet นะครับผม นี่ก็เป็นตัวเกมที่ผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะสนุกแล้วก็เล่นง่าย นะครับผม แบบว่าถ้าคนที่แบบพอมีเวลาว่างนะครับ ก็เล่นแก้เบื่อได้นะครับ นอกจากจะได้ความเพลิดเพลินแล้วเนี่ย เราก็ยังได้รับเงินจากตัวเกมมันด้วยนะครับ ก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะสำหรับแอปนี้นะครับ โอเค แล้วก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็มีซองอั่งเปา True Money Wallet จะเอามาแจกกับเพื่อนๆด้วยนะครับ ซึ่งลิงก์ซองนะครับ เดี๋ยวผมจะลงไว้ให้เนาะ หลังจากที่คลิปวิดีโอนี้นะครับ มีการกดไลค์ถึง หนึ่งร้อย ไลค์นะครับ ผมจะแจกซองมูลค่า หนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทนะครับ ผมให้กับเพื่อนๆจำนวน หนึ่งร้อย คนเลยนะ ก็จะเป็นแบบสุ่มจำนวนเงินนะครับผม อ่ะ นี่ซอง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาท สุ่มจำนวนเงินให้กับคน หนึ่งร้อย คนนะครับผม อ่ะ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปมาถึงตรงนี้แล้วเนาะ ก็ช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe ให้กับวิดีโอนี้ถึง หนึ่งร้อย ไลค์เมื่อไหร่นะครับผม ก็ทักบอกผมหรือว่าคอมเมนต์บอกผมที่ใต้คลิปด้วยนะครับ ผมก็จะนำลิงก์ซองตรงนี้เนี่ยไปแปะไว้ให้ที่คอมเมนต์ปักหมุดของคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมก็ฝากกันเอาไว้เนาะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ได้รับซองอั่งเปา True Money Wallet เนี่ยจากผมไปทุกคนเลยนะครับ แล้วก็ก่อนจะจากกันเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของผมนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ